สวัสดีครับพบกับผมในช่องม่วนอิหลีขี้เกือบแตกมื้อนี้ผมกะมารับจ้างตีผึ้งออกจากบ้านหัวหน้าเผ่าเนี่ยครับ หัวหน้าเผ่า เบิ่งไปแล้วตอนแรกเถียงหมู่ว่าแต่ผึ้งหลวงเบิ่งไปเบิ่งมามันผึ้งโก๋นครับ บ่เคยเอาน้ำอันนี้ก็เอาเทื่อแรกครับ ไปครับ ไปเบิ่งข้างบนกันครับ นี่นะครับ ผึ้งโก๋นครับบ่แม่นผึ้งหลวง บ่เคยเอาผึ้งโก๋นนะครับมื้อนี้ก็สิมาเอาเทื่อแรก นี่ครับ มันอยู่นำซอกฝานี่แหละครับ มันอยู่ในบ้านหัวหน้าเผ่า เขาให้เอาออกให้ โอ้นี่ครับ มันเป็นผึ้งโก๋นครับ เห็นบ่ครับ อันนี้มันใหญ่จนมันหล่นออกมานะครับ อันนี้ผมก็สิงัดฝานี่ออกเลยนะครับ มันหวานใหญ่อยู่ครับ คือสิมีหลายสันอยู่ดอกครับ มันเต็มฝานี่เลย ไปครับ เริ่มแตกแล้ว
เลย
อันนี้ก็หัวหน้าเผ่าบอกว่าให้งัดออกเลยนะครับ เอาไฟมา โอ้เต็มศอกเลยครับ เป็นสันเป็นสันเลยครับ เอาไป โอ้มีแต่น้ำหวาน
มีเด้
นี่ครับเป็นสันเลยครับ
โอ
ผึ้งโก๋นครับ
้
สุดยอดครับ ระวังไว้ก่อนหนึ่งก่อน อันนี้ผึ้งโก๋นนะครับ น้ำหวานครับเป็นสันเป็นสันเลย เฮ้ยยืนไปได้ โอ้เบิ่งก่อนนี่ไหมครับ
คือบ่ คือแม่น้อยกว่า มันอยู่กับอันนี้เลยนะ
บ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีแต่น้ำหวานเขาเป็นก้อนเป็นก้อน
มันห่อนมั้งเนาะ
มันใต้เอาลงไปใต้หลายแห่ง
มันอาบดิ
ศอกใหม่ที่ว่ามัน
มันอยู่ตั้งแต่สมัยเฮือนหลังเก่าก็อยู่ได้ เฮือนโบราณแม่กันนะ
มันอยู่แต่บ่งเดิม
สมัยตะกี้คนใหญ่จอยเป็นคนเอา
เบิ่งครับแม่มัน เต็มเลยครับ เอาคูมาสิปาดใส่เลยมันติดฝา
เลี่ยเลี่ยเลี่ยเลย
หวาน
หวานแห้งไงวันน้ำหวานมันหนืดเนี่ย
แม่น้อยไง มันบินออกทางอื่น
บ่มันไม่จะมีแหละ
แม่นะ
เออ
ก็แม่นก็หน่อยคุ้มเกินนะเนาะ
เปิดมาก่อน
สปอร์ตแต่เสียงแม่มันกูกู
โอ้พูดยาวลงไปพูด
อย่าให้ไฟมันเข้าไปในหูเฮือนเด้อ
ไอ้มันก็
ว่างไว้ดี
โอ้เสียงแม่อยู่นี่จริง งัดออกมาขอบๆหน้าต่างงัดออกมา
อู้ตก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 อ่ะ สีออกเอาออกทางงามๆ อ่ะ นี่แปะใหญ่ด้วยตัวนี้
โอ้
นี่ครับ
มันหมอบ
มันหมอบครับมันหมอบมันอยู่ในซอก นี่ อันนี้เพื่อนหัวหน้าเผ่านะครับเขาบอกว่าลื้อออกให้หมดเลยเขาว่า
เออรวยสั่นเลย โอ้เกือบจะบ่เปิดแล้วตีสั่น
ด่างล้วนๆวะ
บอสตัวนี้น้ำหวาน นี่น้ำหวานอีก โอ้หลายสันอยู่ครับ
โอ้โหเกือบตก
โอ้ห้างมันตัวดำหมดเนาะ
เกือบห้างครับ
นะ ไงมาลายมาตัวนี้วะ
มีลูกมันที่แม่มันอยู่
แม่
นี่นะ
โอ้โหบิวบิว ถึงจู่โจมแล้ว
หมดเหรอ ตก นี่นะครับ ผึ้งโก๋นนะครับนี่ เกือบเต็มคุหน่อยครับ สุดยอดครับบ้านพันออมโอ้บ้านหัวหน้าเผานกกระเลี้ยงครับ ไตหลายอยู่ครับไปครับลงไปถึงไต อันนี้ก็มาสรุปผลงานให้เบิ้งนะครับ ไอ หัวหน้าเผาเพิ่นบอกให้มาเอาออกให้ก็นี่ครับผลงาน น้ำหลายอยู่ครับ บ่เคยเอาผึ้งโก๋นนะนี่ก็เอาเทื่อแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่ด้วยครับคลิปหน้าผมก็พาไปเฮ็ดหยังก็ติดตามกันไว้ด้วยครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนครับผมครับ